สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของการสร้าง pattern นะคะ หรือว่าการทำโทนสีแบบต่างๆเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพนะคะ ที่มีการเล่นโทนสีระหว่างสีเหลืองกับสีส้มนะคะ แล้วก็มีทิศทางเฉียง ทิศทางแบบ gradient แบบรัศมีนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลย วิธีการก็คือนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอมาสร้างไฟล์ใหม่นะคะ แล้วก็มาคำว่า new นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ เป็นขนาดอย่างเช่นขนาด A4 แนวนอน กดโอเคนะคะ นี่อาจารย์ก็จะมาสร้างวงกลมสมมตินะคะ มาหนึ่งวง อาจารย์ขอปิดสีขอบเส้นนะ แล้วสมมุติกล่องนี้นะคะ ก็เอาเมาส์จิ้มที่กล่องตัวนี้นะคะ สมมติถ้าเกิดแท็บใครไม่มีจานสีตัวนี้เนาะ เราก็มาเลือกคำว่า Windows เราก็มาเลือกคำว่า Color ก็ได้ ก็จะมีแบบให้เราจิ้มเลือกสีแบบนี้นะคะ หรือมา Windows แล้วก็ Color Guide Color Guide ก็จะเป็นโทนสีให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่นในกลุ่มของ Food อาจารย์อยากได้สีของไอศครีมนะคะ ก็จะเป็นโทนสีแบบนี้มาให้เนาะ หรืออีกอันนึง Windows เราก็มาเลือกตัวที่ชื่อว่านะ Swatch นะคะ Swatch นี้จะสีเยอะกว่านะคะ สีเยอะกว่า เอาให้เราลองเลือก Swatch ดูก็ได้ Swatch ตัว Swatch เองอ่ะ จริงๆก็จะมี pattern สีให้แล้วนะคะ ให้เราจิ้มตัวลูกศรเล็กๆของ Swatch นะคะ มาเลือกคำว่า pattern นะคะ pattern แล้วก็มาเลือก จริงๆมี pattern ก็คือเขามีลวดลายให้นะคะ ขอเลือกอะไรก็ได้อ่ะ pattern เลือกลวดลายอันแรกก่อนก็ได้อ่ะ pattern ลวดลาย สมมติคุณอยากได้ลวดลายแบบว่าเป็นจุดแบบนี้ มันก็จะมีให้คุณเลือกเนาะ หรือแบบเส้น มองเห็นไหมคะ หรือแบบสีที่เขาออโต้ไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นลวดลายที่เขามีให้ ซึ่งก็สามารถเอาไปทำ background ใส่โปสเตอร์ใส่อะไรได้นะคะ ที่มันไม่ฉูดฉาดเกินไปก็เป็น background ของโปสเตอร์ได้ อันนี้ก็คือในเรื่องของ pattern ลวดลายต่างๆเนาะ เดี๋ยวมีให้เลือกหลายๆแบบ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม pattern ที่เขามีให้เรานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเลือกจาก swatch โอเคไหม ต่อมาสมมติอาจารย์ไปเลือกเปลี่ยนสีใหม่ ต่อมานะคะ อาจารย์ที่ swatch นี่แหละ ขอปิดตัวนี้ ที่ swatch อาจารย์มาเลือก gradient บ้างนะคะ มาเลือกตัวแรกเลย bright Gradient เดี๋ยวขอจิ้มวัตถุก่อนนะ ก็จะมีหลายแบบ สีเหลือง สีเขียว เห็นไหม มันไล่สีนะคะ มันไล่สีแบบที่เขา basic ให้ gradient แบบแปลกๆก็มีนะคะ แบบแปลกๆก็มี คือจิ้มลูกศรเน็กไปเรื่อยๆ เห็นไหม แดงขาว ทิศทาง โอเคไหม gradient แบบที่เขามีให้นะคะ ก็เลือกไปเรื่อยๆที่เราชอบนะคะ ทีนี้มาดู gradient แบบทำเองบ้าง gradient แบบทำเองบ้าง gradient แบบทำเองเนาะ กล่องนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็มาเลือก จริงๆมันเลือกตัวนี้นะคะ ตัวกล่องล่างๆเนี่ย gradient ตอนแรกมันจะเป็นสียึดตามสีเดิมที่เราเคยเลือกไปก่อนนะคะ gradient แบบสีฟ้าไปก่อน ทีนี้สมมติตัวนี้นะคะ มันจะมีบางคนมันอาจจะไม่มีสามเหมือนอาจารย์ใช่ไหม มันก็สามารถดึงออกได้ จิ้มออกนะคะ เบสิกแล้วมันจะมีสองซ้ายขวา ซึ่งสามารถเลื่อนได้ เพราะวิธีการก็คือทำให้มันมีสองสีอะ สีเข้มกับสีอ่อน <laughs> แล้วมันก็จะเป็น gradient ที่มันตัดกันนะคะ สมมติอาจารย์ด้านซ้ายอาจารย์ไปเลือกสีขาว เอาไหมนะ มันต้อง double click นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นสีขาว ด้านขวาอาจารย์สมมติเป็นสีส้ม เห็นไหม มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าการแบ่งสีนะคะ ตัวตรงกลางเนี้ยก็คือว่าเราอยากให้ gradient มัน location อ่ะ มันก็จะเปลี่ยน gradient ของเรา location คุณอยากได้ให้มันทิศทางความหนักแน่นของสีไปทางโทนไหน โอเคไหม นี่ก็ประมาณ 50% กึ่งกลาง เป็นแบบ linear คือแบบเส้นตรง เห็นไหม มันจะเป็นจากซ้ายไปขวาเป็นแนวตรง แต่ถ้าคุณอยากได้แบบ radial ก็คือแบบรัศมีนะคะ radial แบบรัศมี คุณอยากให้มันสีอ่อนสีเข้มไปทางไหน ใช่ปะ ทีนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่า สมมุติคุณอยากเพิ่มนะคะ เพิ่มสีมาอีกสีนึงให้เอาเมาส์มาวางตรงกลางเนี่ยแล้วมันจะเกิดเครื่องหมายบวกใช่ป่ะ แล้วตัวเองก็ double click ไปจิ้มสี สมมติจะไปเอาสีเหลืองเข้ามาปึ๊บ ก็จะมีสีเหลืองเข้ามาแล้วนะคะ สีเหลืองเข้ามาแล้วตรงกลางก็เป็น location ที่ระหว่างสองสีเนี่ย คุณจะให้มันสี Gradient มันไล่จากไหนไปไหน โอเคไหม Gradient นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น รัศมีหรือว่าตัวนี้ได้นะคะ มาดูทิศทางบ้าง สมมติมาเลือก 60 60 ก็คือมันจะเขาเรียกว่ามุมอะตัวเอง มุมของสีอะ Gradient มันก็จะเปลี่ยนทิศทางเป็น 60% เป็นลบ 60 บ้าง เป็น 90 เป็น 120 เนี่ยเห็นไหมมันก็จะไล่ตามทิศทางเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเราปรับเองมากกว่า 3 สีได้ไหมได้ค่ะ คุณหนูก็หาเครื่องหมายบวกตรงนี้หนูจิ้มไป1ครั้งนะคะ อันนี้มัน auto ให้ก็คือมันจะไล่ไปสีเป็นสีอื่นได้ไหมสมมติสีม่วงๆเลย ก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะคะ การไล่สี นะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม คุณก็จะได้สีตามที่คุณชอบแล้วนะคะ อันนี้ของในเรื่อง Gradient ผ่านไหมคะ โอเค ต่อมาอีกอันนึงนะคะอาจารย์ขอสมมติอาจารย์สร้าง อีกวงกลมหนึ่งมา ปึ๊บ พอสร้างวัตถุมันจะยึดตามสีเดิมไปก่อนนะ สมมติอาจารย์สร้างสีน้ำเงินบ้าง ขอปิดในเรื่องของ Gradient ไปก่อนนะคะ มีสีสองสีน้ำเงินอันนึงอ่อนอันนึงเข้มใช่ป่ะ ตัวด้านนี้นะคะ เขาเรียกว่าอาจารย์จะเลือก transparency นะคะ ก็คือให้มันทึบแสง เอาเมาส์วางหาตัวเนี้ย transparency อ่ะ จิ้มหนึ่งครั้งปุ๊บ ตอนนี้วัตถุก้อนนี้นะคะ object เนี้ยเนี่ย มันอยู่ที่เรียกว่าความทึบที่ 100% นะคะ ลองจิ้มเครื่องหมายลูกศร ตัวเองก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ทำให้มันทึบน้อยลงอ่ะ เป็นสีเดียวกันมันจะมองไม่เห็นต้องเปลี่ยนสีอ่ะ อีกก้อนหนึ่งขอเปลี่ยนสีก้อนหนึ่ง ขอโทษนะคะอาจารย์ไปหา สวอตมาอีกอันหนึ่ง ขอสีฟ้าอ่อน โอเค เห็นไหมมันก็จะมองเห็น เขาเรียกว่าการเล่นสีที่แบบอันนึงเป็นทึบ อันนึงเป็นอ่อนอ่ะ นะคะ หรือตัวนี้ ตัวสีฟ้าด้านซ้ายก็ลอง transparent นะคะ แล้วก็ ให้มัน drop ลง สีเข้มสีอ่อน โอเค ก็คืออันนี้ก็เขาเรียกว่าการทำความทึบแสงอะโปร่งใสอะนะคะ อันนี้ก็ในเรื่องของสี วิธีการก็คือต้องเลือกสีคนละสีนะ แล้วมาวางทับกันมันถึงจะเห็นนะคะ ว่ามันมีความโปร่งใส มันจะ drop สีของเราลงนั่นเองนะคะ สรุปนะคะ การเล่นสีของเราก็จะมี ใช้ Gradient ได้ ใช้ pattern สีได้ ใช้ทิศทางของสีได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองไปหัดเล่นดูนะ